สบายดีป่าดุ้งเมือง
สวัสดีป่าดื้อ
ม่วนบ่มาหาสาวมื้อนี้
มอง
มีหมู่เนาะพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับสองบ๊อบบี้สายลุยคือเก่ามื้อนี้สายป่านมาหาเนาะพี่น้องซึ่งว่า บ๊อบบี้เห็นบ่ได้โทรหาไอ้บ้านเนาะเนาะพี่น้อง ก็สิบ่ได้โทรเพราะว่าอีเมลครูจอยติดต่อเนาะติดต่อบ๊อบบี้ก็เลยบ่ได้คุยบ่ได้หยังดอกพี่น้องมีแต่อีเมลกับครูจอยเนาะติดต่อว่าไอ้บ้านสิมามื้อนั้นมื้อนี้แต่ว่า มื้อนี้เพิ่นมาหาแต่เนาะพี่น้องเพิ่นมานอนคืนบ่ฮู้ว่านอนจักคืนเนาะ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าสิไปวัดหน้าปะพุงเลยพี่น้องแต่ว่านอนจักคืนก็ได้เลยเนาะพี่น้องตามสบายเลยเพราะว่าที่ ที่ที่นอนมันก็เยอะแยะอยู่ที่นอนก็หลายบ่อนเลยพี่น้องนอนนำผู้จอยก็ได้นอนนำบ๊อบบี้ก็ได้อยู่นอกซึ่งบ๊อบบี้หัน นอนนอนอยู่นอกนี่แหละพี่น้องนอนกับลูกสาวเพราะว่ามันเย็นเนาะ ลูกบ๊อบบี้เป็นคนขี้ฮ้อนนะพี่น้องบ๊อบบี้ก็เดินมานอนนอกพี่น้องเอ้ยถึงเฮาสิคับแคบแต่ว่าเฮา เฮาก็อยู่ได้เนาะพี่น้องคับที่มันอยู่ได้เลยเนาะพี่น้องเนี่ยถึงมันสิคับส่ำใดเฮาก็อยู่ได้ได้คันคับที่พี่น้องแต่ว่าคับใจมันอยู่บ่ได้สิสิกว้างส่ำใดมันก็อยู่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ดีใจสายป่านมาหาพี่น้องตอนนี้เดี๋ยวบ้านเราไปอันนั้นกับหมู่เนาะพี่น้องสายป่านก็บ่ได้ไปนำเพราะว่าสิไปถ่ายคลิปอยู่นอกนะพี่น้องไกลมันแหลด บ๊อบบี้ก็มานึ่งข้าวนึ่งข้าวทาเอ้ยบ้านเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูเสือฮ้องไห้ปิ้งซีนนั่นแหละถ้าทางไทยเพิ่นเอิ้นก็เสือฮ้องไห้มันมีเสือฮ้องไห้แล้วก็ เนื้อธรรมดาเนี่ยพี่น้อง ก็เฮ็ดต้อนรับเพิ่นกะ กับสายป่านร้านสาวผมเป็นเกมมันอยากแดดแดดส่องน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องแต่ว่ามันบ่ได้ฮ้อนดอก ม่วนบ่ดอก มื้อหน้าจังสิพาเพิ่นไปเนาะเพราะว่าเพิ่นฮักกะมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย อันนั้น เฮาอยากให้เพิ่นอยู่ดนๆเนาะม่วนบ่ดอก อยากกลับอยู่บ่บ้านหาแม่ใหญ่ <laughs> อยากกลับหาแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดของกินของหยังเนี่ยจังหน่อยบ่ปีสิไปปิ้งซีนหนึ่งข้าวสุกแล้วก็ปิ้งซีนเพราะว่ามันยังเว้นเฮาเฮ็ดทีละน้อยไปเนาะพี่น้อง สายป่านแต่บ้านเราก็ไปถ่ายคลิปเลยพี่น้องบ่ได้เอาสายป่านไปนำเพราะว่ามันแดดมันยัง เอื้อย เอื้อยเอ้ย
แจป้าคือ
เดี๋ยวอันโอ้ยผมนานเกิน
เขายังนอนข้างนอก
ตัดออก
เพราะมันมีป้าอยู่ห้อง
อืม
เครื่องต่อไข่ออกไป
เดี๋ยวเฮาสิหาปิ้งซีดปิ้งหยังเนาะพี่น้อง
ไปแล้วลอยเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไปข้างบนก่อน
ดีใจได้พี่น้องมวยมาบ่ดีใจดีใจได้เพิ่นมาเนี่ย
เนี่ยทำ
ก็จุ๊บเพิ่นเนาะพี่น้องแต่ว่าเจ็บบ่จุบเพราะว่าบ่บีไม่ได้หึนเห็นมันมีแต่กัดซุบกัดหยังมาดื้อเขาบ่ได้เนาะพี่น้อง
เลิกงานแล้วเหรอป้า
เอาเอาดุก็เจ็บบ่จุบ
นั่นแหละหลานนอนหัวแบนนั่นน่ะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปปิ้งซีนกันเนาะ
เล่นบ่ไล่
เล่นเมื่อไหร่ซั่นบ่ เออกวดตอนนี้ก็กำลังปิ้งเสือฮ้องไห้พี่น้องเอ้ยครั้งแรกในชีวิตที่กินเสือฮ้องไห้ อีดีเห็นแล้ว
บ่จักว่าเสือของไหแนวใด
นี่แหละเขาเอิ้นเสือร้องไห้ ฮ้องไห้แม่นบ่
เออนี่มันทางดังทางดังแหว
แม่นบ่ เสือร้องไห้ ครั้งแรกในชีวิตของบ๊อบบี้เลย
แหวแหวแหว
เอาไว้จ้อย
แหวแหวแหว
บาทหนึ่งพอเด้อ
มันห้องไห้เออเออเอออยู่ในเชื้อเชื้อน้อยเชื้อน้อยเชื้อเนี่ยเชื้อน้อยห้องไห้ห้องไห้
เอาปีกแบบว่าปีกยัง ได้อยู่ เสือร้องไห้
ไม่มีคนเยอะ
เปลี่ยนชุดใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยดูค่ะ
เว้ยเว้ยมาไปเล่น
อาบน้ำมื้อหนึ่งสามเทื่อมื้อแรกอาบใหม่
เว้ยเวลา ไป มันกีฬาเรื่องเสือ
แนวที่นอนของข่อยพี่น้องเอ้ย
พระถึงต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 ึง
ดูข้างข้าวได้เบิ่งกันซะ มีมี่มีมี่มาม่า ครั้งแรกในชีวิตจ้าเสือร้องไห้ เลยบ้านน้าผูต่อไปผูน้องพี่น้อง มีมี่กากา มีมี่ แพตตี้แพทแพตตี้ แพตตี้ แพตตี้จ๋า แพตตี้ แพตตี้ แพตตี้จ๋า แพตตี้ แพตตี้คนสวย คนสวยแพตตี้
อ่า
เออสวยเหรอชอบสวยเหรอ แพตตี้คนขี้ร้าย
คน คนตาดนคนตาเพิ่นดน คนตาดนคนตาดนคนตาดน
<laughs> ความขี้ร้ายมันอยู่แต่น้ำดุข่อยพี่น้องเอ้ยสะอาด ขี้ร้ายแต่ลูก
<laughs>
บนบ่ทันย่อย
มันหอมหวนๆเลยนะฮะ
ครับแคบเลย ใช้มันสิทันไหม ของถ่ายมันหน่อยเดียว คนขี้ได้เอ้ย
ได้เหรอวะ
คนขี้ได้
มันขาวดีเนาะ
อืม
มันเป็นพลังหน่อยนะมันขาวเลย อืม
ตอนนี้แดดเลยเดี๋ยวบ้านมันทันมาพี่น้องเอ้ยแต่ใช้ปานหิวเขาเฮาก็หิวแล้ว ยังเสือของหายขึ้นมาดำแท้ กินแซ่บๆตัวน้องมันครั้งแรกในชีวิตแต่เสือของหายนะ
แพงแพง
อย่าหายลูกอย่าหาย
เด็กเกลือมันลงหายละ
<laughs> หายแล้วลูก
แต่ว่าตาสีดำนะ
อืมหาบ่อนๆมันนี่แหละ
แพง
จังหน่อยเสือไปนอนลูก
จานนะ
นี่บ่เขาเอิ้นเสือของหายนะ
เนื้อ
เนื้อบ่
เนื้อเสือร้องไห้เนื้อติดมัน
เออเสือของหาย
แล้วก็มาย่างกินย่างเนื้อติดมันเขาเลยฮ้องเป็นเสือร้องไห้
โอ้ยสายบ้านนอกเฮ้ยบ่จักสิสั่ง <laughs> บ่ยังบ่ได้กินนะคะอีนี้บ้านข่อยซื้อซื้อแต่เนื้อสดๆคิดว่าได้เนื้อสดได้ดีใจ
กับเนื้อติดมันเขาฮ้องอันน่ะเนื้อ ติดมันเป็นเนื้อเสือ
ตำหมักเตทั้งสองกระทะพี่น้องเอ้ย
อืม
ตัวนี้คือมาใหม่แท้
วันวันไปใส่ไปนำยอบ่
เออ
อืม
จงให้แม่ใช้ป่านเอา เอาก็กิน
เนื้อเสือมันต้องกินร้อน
อืมไปอย่างเนาะ
มันบ่เผ็ดบ่อ่ะ
บ่ลูกมันบ่เผ็ดดอกลูก
อยากกิน
อืม
ๆนี่ไปห้องลูกแสงมาเลย
ไปไปเอิ้นลุงมาลุงแล้วก็ยังจีนางอยู่
ไอ้โอ้ได้นั่งไม่ใส่
บ่ให้เราจี้นะบ่
เฮ้ยจะจีแล้วมันสิว่าอุ้ยแม่งสิด่ากู
ไม่อยากมาเลย
เออ
มื้ออื่นสิจี้ให้มันควนอีน้อยๆแห้งหอมนี่นี่ก็แซ่บพอแห้ง
แม่นอยู่บ่น้อเฮือนเราจี
จีเรียบร้อยแล้วนะ
ว่าแม่นอีหลีตัวผู้ ควรกุมอยู่บ่
คืออยากคือบ่บอกสันสิจี้แต่แดก
แล้ว
เพราะว่า เดี๋ยว บอกเหมือนอื่นไปซื้อหน่อไม้มาแกงกูซื้อปลามาเผานำ
อืมกูบ่
มื้ออื่นใส่กระปุ่นยังวะ
ฮะ
เฮ็ดกระปุ่น
ซื้อกระปุนยำแดง
เฮ็ดกระปุ่น
ยามเช้ายามเที่ยงแหละกินเบิดมื้อ
เออเออ
เออ
แม่
เดี๋ยวไปหาดูก่อนพี่น้องจัดการดูก่อน แซ่บบ่เอ้ยจอย
อืม
เออแซ่บ
เอาชิมเบิ่งติล่ะเจ้า
ครั้งแรกในชีวิตของบ๊อบบี้
เนื้อติดมัน
อืม ตอนนี้บ๊อบบี้เฮ็ดเสือร้องไห้กินข้าวกินน้ำแน่เนาะเอ้ยพี่น้องอันนั้นไอ้วันเราก็ไปเวียกน่ะไปถ่ายคลิปพี่น้อง มาบัดนี้เราก็มาอาบน้ำให้ลูกสาวพี่น้องเอ้ยสาวพรเพิ่นมาอันนี้อาบน้ำให้บ่ได้มาอาบน้ำดอกมาใส่เครื่องใส่เสื้อก่อนนะ เดี๋ยวบ๊อบบี้นี่ก็คือสุดสาวกุ้งซื้อให้เนาะแม่หมู่บ้าน แม่หมู่บ้านแม่น้ำตาลแม่สแตมเซลเนาะ ซื้อให้บ๊อบบี้บ่อยากถ่ายเห็นเพิ่นปานใดเนาะเพราะว่ามันอ่าเด็กน้อยเพิ่นยังนุ่ง ปานมอยู่ กุ๊กเออนี่เราก็สิได้ถ่ายเห็น อันนี้นะ หลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกนุ่งถือทางบ่อีหล่าบ่ถือ บ่ถือ <laughs> อันนี้เอออันนี้
แม่แม่แม่
ตั้งเกียงมันอยู่ได้ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง น่าให้ได้ อย่าให้นะลูก
แมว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 อู้เยอะอีกอะ
อย่าให้ลูกอย่าให้ ใส่แบบอันนั้นเอานะยืนเอา ให้เมื่อวานใส่นะเพิ่น ตัวอ้วนอ้วนพี่น้องเอ้ยตอนนั้นเจ็ดโลครึ่งแต่หึงเนี่ยเจ็ดโลหา
เฮ้ยแมวโอ้
ประมาณแปดโลได้พี่น้อง
เอว
เดี๋ยวคิดเบิ้งเต้านมตัวนี้ค่ะ เบิ้งบ๊อบบี้ใช่ปะเบิดได้นี่พี่น้องเบิดได้นี่เต็มเลยนะเวลาเพิ่นสินอนนี่เบิด มันมีแปดออนเนาะเพิ่นกินเบิด คันสุดเพิ่นบ่อยากเพิ่นกินฮอดแต่สามออนนี่แหละ แต่ว่าอันนี้นะเพิ่นสินอนเพิ่นกินเบิดแปดออนเพิ่นก็กินเบิด นมก็ยังกล่องเดียวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดบาดนี่ เอามาเบิ่งมึง
เซ็กซี่มากเลย
ใส่
ดูเป็นลูก
บาดบ่เป็นหยังหรอกนะเขาเต็มหนังเสือ ตายคือสวยแท้ว่า สวัสดีจ้า ตายคนสวยอย่างนี้ คือสวยแท้ลูก
ข้างดังกันนะยาว
เออทางหลังมันยาว มีสูงนะพี่น้องคู่กันนะ สวัสดีจ้าเด็กหญิงมิมี่ มิมี่ มิมี่จ้าชื่อสวยเหรอจ้าชื่อสวยเหรอ ไว้ไว้ แต่ขี้ได้ คนขี้ได้ คนขี้ได้คนขี้ได้ จังหน่อยเอาเพิ่นนอนได้พี่น้องเอ้ยหาโมงนะ แต่เพิ่นตื่นอีกที่หนึ่งกะเฮ็ดจังได๋นี่ตื่นเฮ็ดจังได เดี๋ยวนี้เพิ่นนอนไวเด้อพี่น้องแปดโมงเพิ่นก็นอนนะเพิ่นเปลี่ยนนะพี่น้องเด่นเริ่มเด่นของเด่นของหยังเนี่ยเด้อหาเดือนสิฮอดหกเดือน ถือผ้ากะ เก้าเดือน ประมาณปีกว่า ปีกว่า ของการเสียสละเลี้ยงดู ละละเอ้ย มิมี่ เด็กหญิงมิมี่ เด็กหญิงมิมี่ มันเป็นเด็กหน่อยที่แข็งแรงนะพี่น้อง ยินยินผู้ชายสิได้คนทั้งดังเห็นบ่น่ะ
กำลังเลย
บักได้เนาะ มีละ คนทางหลัง ตอนยังหน่อยเกิดมาคือจังบ่มี อันนี้บ่ครบเจ็ดแต่เอื้อยเพิ่นนี่ เจ็ดเดือนพี่น้องเอ้ยออกก่อนกำหนด ผู้นี้เต็มเดือนสวัสดีจ้า เต็มเดือนกับไม่เต็มเดือนมาอยู่ด้วยกัน
เจ็ดกับเก้าสิบหกเดือน
สิบหกเดือน ไปบ่แล้วเรียบร้อยแล้วบ่ฮะ
ยังแล้ว
อันนี้
ฮะ
แต่งตัวนะ
กูบ่ได้แต่งโตกูประกอบโตกู
มึงคืองามเด้อ มึงคืองามแต่แน่
ซักเครื่อง
หาผัวให้กูแน่
โอ้ยเพราะอันนี้ก็ได้ฮะพัวสะดงามเป็นงามอายกอกไปเลยครับ
พระอายซะวะ
ผูกของยังเอฟมาหามาเบิ่งแหน่
ไปเบิ่งที่อยู่ห้องกูบ่เอิ้นมึงก็บ่ไปหากู
บ่ มีแต่ทงเป่าบ่ฮะ
เออกูเอาสิเอาสิไปติมันสิทำ
ไปไปไปซื้อหน่อไม้ก่อนเด้อแม่ไปซื้อหน่อไม้ก่อนเด้อ เอาอีอันนั้นซื้อมาไป ไปพี่น้องไปเดี๋ยวบ๊อบบี้ไปซื้อหน่อไม้กับสาวแนนก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะ
มึงสิโซ่ซีมือให้กูต้มไปทาบ่
อืม
มึงมักแนวใด
เออเดี๋ยวกูออกมากูแจ้ง
คนไทยก็มา
ฮะ
เดี๋ยวกูออกมากูสิแกล้งนะ
บอกว่าตอนหน่อไม้มักแนวใด
มักตอนใหญ่
ตอนพะโล้ขี้เหร่
เออ
หรือว่าตอนบางๆแกงตัวๆหาแซ่บน้ำยานางเขียว
เออใส่น้ำยานางเขียวๆ
ๆนอเศร้าบาทนอสิบกว่าพันคันบาทเฮากัน น่ะ มึงปอกมันบ่ถือ มึงปอกหน่อไม้ย้อนสอน
เอาหน้าเอาหูมันขึ้นเลย
เลิกได้จังแล้วสี่ทุ่ม สี่ทุ่มนะคะกับปั่นพริกปั่นขิงเตรียมข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่มื้อมื้อเช้ามาก็เตรียมมาแล้ว
ยี่สิบได้ได้อยู่มึงก็ไปทวงเขาเนาะแนนมึงซื้อ
คันเบิดคือกูมื้อหันก็ก็ไทยเขา
กูอะไรถั่วเท่า
บ่มึงว่าบ่ปานนั้นมึงว่าเขาทอดเป็นๆมันก็ตายคือกันมึงเว้าหั้นนะ
โลเดียว เขาโล
กูจ่อยเฮ็ดของกินของอยากพี่น้อง
สี่
ขายมื้อ
ห้าหกร้อย
ซ้อมออกติ
คือคือเป็นกำไรว่าหั่นแหละเฮาเฮ็ดบ่หลาย
เออ
มีดกับบัวขาวมีดตัวนี้นี่
คือมีแล้วก็ได้สิบกว่ากล่อง หกกล่องกล่องละสี่สิบ
อืม แล้วสิซอยต้มดอก
สี่สิบ มันก็ได้หกกล่อง
จะทายเอาไปซ้ำนี่ว่าแกล้งมันก็จังทายไหม
พอละ พอพอพอ ป้าพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งอันนี้ มา อู้ฝนตก ฝนตกแห้งคักค่ะ แต่ว่าเบิ่งในกล่องมันคือบ่แห้งเด้อพี่น้อง เห็นบ่น่ะ มันมาทางน่ะป้าอายกว่าอายฝน ฝนตกพี่น้องเอ้ยแค่แน่แต่มามาวิทย์เนาะไปซื้อ หน่อไม้มาแกงกับสาวแนนบางอย่าง รถสาวแนนจอดอยู่ รถพ่อน้องนิวจอดอยู่กลาง พอดีเขามาเฮ็ดทางแล้ว เขาจอนี่พี่น้องเห็นบ่เขาจอเอาท่อลงจักเขาจออิหยังคือจังมาเฮ็ดน้ำประปาบ่ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนั้นพอดีฝนฝนมาตกใส่ใส่ขี้ดินเนาะให้ดินแจบเลย ก็ปลามัน ทางนี้ก็หมกปลา ของครูจ้อย บ๊อบบี้อันนั้นหน่อไม้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ซอยหน่อไม้แล้ว ถ้าตกอยู่นี่แห้งแสดงว่าอยู่ อยู่บ้านข่อยอยู่ลาวนี่ก็สิแห้งคือกันเด้ ขยันบ่ฮ้อนได้มื้อนี้ฝนมันยังตก อ่า ร้านข้าวสารพี่น้องเอ้ยใหญ่ๆ อยากนอนแล้วบ่จักลูกข้อย เขาก็แบกข้าวสาร ทางนั้นบ่แห้ง